เรื่องทิศทางเนี่ย อาจารย์ยังไม่แน่ใจครับ นะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ มันต้องเปิดดูเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจมันเอง นะครับ เอาว่าทิศทางการโคจรเอาตามตำรับตำราของโหราศาสตร์เป็นหลักกันในเนี่ยบางทีกลางวันกลางคืนเนี่ยนะครับเส้นสุริยวิถีอาจจะเปลี่ยน นะครับ อาจจะเปลี่ยนได้เพราะว่า ทิศมันเป็นอย่างนี้ นะครับ ดาวมันต้องโคจร จากทิศตะวันออก ตอนนี้มันปัดไปทางเหนือเพราะมันเป็นฤดูหนาวเห็นไหมครับเส้นเนี้ย มันจะต้องโคจรจากตะวันออกใช่ไหมครับ ไปทางตะวันตกเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วเมื่อกี้เราเห็นกลุ่มดาวจักรราศีใช่ไหมว่ามันเป็นแพะเป็นวัวเป็นปูเป็นสิงโตเป็นอะไรมาทางเนี้ย มันก็ไปตามเส้นทางการโคจรของดวงอาทิตย์นี่แหละ เห็นไหมครับ ไม่ทราบว่าพอจะเข้าใจไหมเลย นักศึกษาเรียนไปก่อนนะ อย่างลูกศรที่นักศึกษาเห็นอย่างนี้ก็คือ เส้นทางการโคจรของดาวที่เราเห็นในโปรแกรมเมื่อกี้เนี่ยแหละนะครับจากตะวันออกไปทางตะวันตกเส้นทางการโคจรของดวงอาทิตย์ ก็คือหมายความว่าพอเช้าขึ้นมาเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก แล้วก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยไปตกทิศตะวันตกเช้าขึ้นมาตะวันออกนั่นคือเส้นทางการโคจรของดาว ทุกๆดวงด้วยซ้ำไปบนท้องฟ้า นะจริงๆเนี่ยโลกเนี่ยมันโคจรไปรอบดวงอาทิตย์ แต่ทางโหราศาสตร์นะถือว่าโลกเป็นจุดศูนย์กลางและดาวทุกดวงโคจรรอบโลก นะครับมันเป็นอย่างนั้น ต้องค่อยๆทำความเข้าใจมันด้วย เท่านั้นเองนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเพราะเป็นสัปดาห์แรกนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ เอามาดูต่อแล้วกันนะครับ มันจะได้แอเรียแค่นี้นะเดี๋ยวอาจารย์ทำเครื่องหมายไว้หน่อย <laughs> เท่าที่ทำได้เนาะเดี๋ยวทำมือตรงนี้เนาะ แต่ว่าไม่เกินขีดนี้ นะประมาณนี้ทางนี้ก็ได้ถึงนี่ งั้นเดี๋ยวอาจารย์หมุนกล้องนิดหนึ่ง ดีกว่า อันนี้มันจะได้มีพื้นที่เขียน เขียน นักศึกษาดูต่อนะครับ ก็เสมือนว่าโลกเราอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับแล้วดาวจะโคจรทิศทางไปทางนี้ นะครับให้รับทราบไว้แล้วกันว่าทิศทางการโคจรของดาวเนี่ยจะโคจรไปทิศทางทางนี้ ยกเว้นราหูกับเกตนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะได้ว่าต่อไป นะครับ ในส่วนนี้คือจักรราศีวิภาคตรงสื่อไม่เห็นนะอยู่ข้างบน <laughs> โอเค ตอนนี้ ท่านก็ได้จัดแบ่ง นะครับในจักรราศีทั้ง12ออกเป็นส่วนย่อยๆ นะครับ หนึ่งราศี มีค่าเท่ากับ30องศา นะครับ หนึ่งจักรราศี ถ้ารอบเลย เท่ากับ360องศา หนึ่งราศีมี30องศา ในแต่ละราศีท่านก็ยังแบ่งอีก อาจารย์ส่งรูปจากราศีไปนักศึกษาแล้วบอกให้ดาวน์โหลดไว้เนี่ยนะครับ อันนั้นแหละคือแบบฝึกหัด ให้นักศึกษาเขียน ดาวเขียนส่วนแบ่งส่วนต่างๆของราศีลงไปนะครับเพื่อเป็นการฝึกให้นักศึกษา เข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับ ตอนนี้ จะเขียนให้มันใหญ่ๆ อันนี้หนึ่ง โอเค อาจารย์จะตัดมาเฉพาะราศีเมษเป็นการอธิบายนะครับ พฤษภ มิถุน มีน ก็เหมือนอาจารย์จะขยายภาพเฉพาะ ราศีเมษให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็จะบอกว่า ทุกๆราศี นะครับทุกๆราศีเนี่ยนะครับจะแบ่งส่วนเท่าๆกัน อย่างนี้ละกันแล้วก็จะเขียนที่ราศีเมษเพราะมันจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับให้ดูให้ชัดเจน นะครับมาดูนะครับ หนึ่งราศี ราศีเมษหนึ่งราศี30องศาเริ่มต้นนับ0องศาอยู่ตรงนี้นะครับไปตามทิศทางการโคจรของดาว โหลดอีกแล้วเห็นไหมพอขยาย ยุบลงไปนิดนึงได้ไหมนักศึกษามันไม่มีพื้นที่เขียน
ได้ครับได้ครับ
นะมันพื้นที่เขียนมันไม่มี อาจจะได้มากขึ้น
โอเคได้
<laughs> กล้องอีกนิดหนึ่ง ดีขึ้น ไม่งั้นพื้นที่เขียนไม่มี นะครับ เริ่มที่0 องศา1ราศีเท่ากับ30องศาคืออย่างนี้นี่คือ1ราศี ทุกๆราศี จะมีค่าเท่ากันทั้งหมด นะครับ โอเค ในส่วนของราศี ก็ยังแบ่งส่วนย่อยออกมาเป็นดังนี้นะครับและทุกๆราศีก็จะแบ่งเหมือนกัน นะครับ โอเคก็จะแบ่งอย่างประมาณการนิดหนึ่ง อย่างนี้ ถ้านักศึกษามี บางคนอาจจะมีแล้วดูอันนี้ไปก็ได้นะครับที่ราศีเมษก็จะแบ่งอย่างนี้แหละ นะครับ ทุกราศีแบ่งเหมือนกันนะครับ โอเคนะอันนี้พูดเฉพาะเมษเป็นตัวอย่าง แต่ราศีอื่นก็จะแบ่งอย่างนี้เหมือนกัน เท่ากันเหมือนกันทุกราศีใน ดวงของจักรราศีนี่แหละนะครับแบ่งเท่ากันทั้งหมด ช่องตรงนี้ นะครับอาจารย์เขียนเป็น1 2 3ช่องตรงนี้เรียกว่า ตรียาง ในหนึ่งจักรราศีเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น3ตรียาง นักศึกษาช่วยกันตอบสิครับว่า ตรียางละกี่องศา ดูอย่างนี้ไม่ยากนะกี่องศาครับ
10 องศาครับ
10 ค่ะ
10 องศาถูกต้อง
10 องศาค่ะ
ครับผม ตามนี้เนาะ10 20เห็นไหมครับเท่ากัน หนึ่งราศี จะมีอยู่3ตรียาง คือตามนี้ นะครับแล้วในแต่ละตรียางค์ที่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยตรียางค์ที่1ตรียางค์ที่2ตรียางค์ที่3นะครับ เวลาจะอ่านองศา หรือเรียกนวางหรือตรียางค์เนี่ยนะครับให้จากขวาไปซ้ายตามทิศทางการโคจรของดาวนะครับ จากขวาไปซ้ายนะครับหรือทิศทางการ ทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้ละกันนะครับ ส่วนตรงนี้เรียกว่าตรียางค์หนึ่งราศีมี3ตรียางค์เท่าๆกันตรียางค์ละ10องศานะครับและในแต่ละตรียางค์เช่นตรียางค์ที่1นะครับจะมีการแบ่งส่วนออกมาเป็นอีก3ส่วนตรงนี้อาจารย์เขียนว่า1 2 3ตรียางค์ที่2อาจารย์เขียนเป็น4 5 6ตรียางค์ที่3อาจารย์เขียนเป็น7 8 9ให้เห็นเป็นจำนวน นะครับ ส่วนนี้เรียกว่านวาง นะครับ หนึ่งราศีมี3ตรียางค์ นะครับหนึ่งราศี มี9นวาง หนึ่งตรียางค์ มี3นวาง ครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งราศีมีอยู่3ตรียางค์ หนึ่งราศีมีอยู่9นวางเห็นไหมครับ หนึ่งตรียางค์มีอยู่3นวางตรียางค์ที่1มีอยู่3นวางตรียางค์ที่2ก็มีอยู่3นวางตรียางค์ที่3ก็มีอยู่3นวาง นะครับเรียงกันนะครับก็จะเห็นว่า ในส่วนบนเรียกว่านวางหรือว่านวะที่แปลว่า9ตรียางค์ตรีก็คือแปลว่า3นั่นแหละนะครับ เขาแบ่งกันมาอย่างนี้ นะครับ หนึ่งนวาง เท่ากับกี่องศาครับนักศึกษาตอบได้ว่าอะไร
33.3ครับ
เท่าไหร่นะครับ
33.3
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่
นะ แปลว่า ส่วนของ ราศีที่มีทั้งหมด30องศา หารด้วย9นวางนี่เขาเรียกเป็นลูกนะนวางลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3ไปถึงนวางลูกที่9ทุกๆราศีก็จะเป็นเหมือนกันทั้งหมด นะครับ ก็คือ1ราศีเนี่ยมีอยู่10องศา30องศา <laughs> เมื่อเอา9ไปหารเป็น9ส่วน9 3 27เหลือเศษ3นะครับก็คือ 9.3333 อย่างเงี้ย องศา นะครับ1องศา มีค่าเท่ากับ60ลิปดา ก็จะ ว่าถึงเรื่องคำนวณกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันหนีไม่ได้เราจะต้องรู้ เพราะว่าต้องปูพื้นไปถึงวันข้างหน้านะครับที่นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจกับเรื่ององศาลิปดาของดาวด้วย นะครับแต่ในชั้นต้นเนี่ยเอาแค่พอรู้ นะครับรู้พื้นๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ที่ท่านบอกหนึ่งนวางมีค่าเท่ากับ 3.33 องศาเนี่ย สาตอบได้ไหมครับว่า หนึ่งนวางที่ว่าเนี่ย 3.33 องศา มันเท่ากับกี่องศากี่ลิปดา คิดไงครับ
3 องศา 20ลิบดาค่ะ
อาจารย์เขียนให้ก็ได้ 3 องศา เท่าไหร่นะครับ
20 ลิบดา
20 ลิปดาถูกต้องดีมาก3
20 ลิบดา
องศา20 ลิปดานะครับ ถ้ากรณีนักศึกษากดเครื่องคิดเลขบอกวิธีกดให้ก็ได้นะครับ30ตั้งหารด้วย9กดไปด้วยครับหยิบมาเลย กดจากโทรศัพท์ไปเลย30หาร9จะได้ 3.333 ใช่ไหม ไอ้ตรงจุด333นี่มันคือทศนิยมใช่ไหมครับ เรารู้ว่า1องศามี60ลิปดา ฉะนั้นเนี่ย เราได้ค่า 3.333 ออกมาเนี่ยนะครับเราก็ลบ3ไปคือลบจำนวนเต็มตรงนี้ออกไป มันจะเหลือทศนิยม แล้วเอาทศนิยมเนี่ยมาคูณ60 มันก็จะได้20ลิปดานั่นแหละ นะครับเพราะว่าปัดเศษของทศนิยมขึ้นไปด้วย นะวิธีคิด เวลานักศึกษาเรียนเรื่องคำนวณอาจารย์ก็ต้องบอกวิธีกดเครื่องเลขด้วย <laughs> อ่ะโอเคเนาะ ให้ทราบว่า ถ้าไม่อยากคิดก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาให้ทราบว่า ส่วนนี้มัน10เตะไอ้ส่วนตรงนี้นะครับส่วนละ3องศานะครับ สัญลักษณ์องศานะหวังนักศึกษาคงจำได้นะ20ลิปดา ลูกที่หนึ่ง ระวางลูกที่หนึ่ง ระวางลูกที่หนึ่งนะครับ3องศา20ลิปดา ลูกที่สอง ก็3องศา20ลิปดา ลูกที่สาม ก็3องศา20ลิปดา นะครับ อันนี้คือ เป็นตรียางค์นะใช่ไหม รวมกัน3ลูก รวมกันได้เท่าไหร่นักศึกษาดูนะครับ บวกลงมาตรงๆ20 40 60ลงมาตรงๆ3 6เป็น9 9องศา60ลิปดา1องศามี60ลิปดาแล้วก็ทอนลงมาเป็น10องศา0ลิปดาเห็นไหมครับ มันก็คือส่วนของ10องศาที่เป็นตรียางค์นั่นเอง เข้าใจ